สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูว่าเราเคยกดไลค์หรือว่ากดแสดงความรู้สึกในคอมเมนต์หรือว่าโพสต์ของเพื่อนคนใดคนหนึ่งบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ก็เข้ามาที่แอป Facebook คลิกไปเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของบัญชี Facebook ก็ให้มาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้ ถ้าเป็นระบบ iPhone จะอยู่ด้านล่าง ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะ ในส่วนนี้ก็ให้เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็ให้มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ มาเลือกที่การตั้งค่า ในหน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ให้เราเลื่อนลงมานะคะ มาหาคำว่า บันทึกกิจกรรมตรงนี้ค่ะ อ่าในส่วนของหน้าบันทึกกิจกรรมใช่ไหมคะ เราจะเห็นแถบด้านบนตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะคะ เมื่อเลื่อนแถบแล้วเราจะเห็นข้อความตรงนี้นะคะ การกดถูกใจและการแสดงความรู้สึกตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่าเราจะเห็นใช่ไหมคะว่าเราแสดงความรู้สึกกดถูกใจกดไลค์ความคิดเห็นของใครมั่ง วันที่เท่าไหร่ ระบบก็จะเรียงวันที่ให้เราจากปัจจุบันล่าสุดอยู่ด้านบนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาเลื่อนดูได้เลยนะคะ ว่าเราเคยแสดงความรู้สึกหรือว่ากดถูกใจกับโพสต์ของเพื่อนคนใดหรือว่าของใครมั่งนะคะ รวมถึงเราสามารถยกเลิกการกดถูกใจหรือว่าการกดแสดงความรู้สึกตรงนั้นได้นะคะ ก็คือให้เรามาที่จุดสามจุดตรงด้านขวาของคอมเมนต์ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มาเลือกที่ลบความรู้สึกตรงนี้ออกนะคะ อ่าเท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะดูได้ว่า เรากดถูกใจหรือว่าแสดงความรู้สึกกับโพสต์ใคร รวมถึงวิธีการยกเลิกการกดถูกใจแล้วก็ความรู้สึกต่างๆนั้นออกได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ